หวุดหวิดหวุดหวิดหลายรอบจัดไปครับทุกคน ต่อเนื่อง ไปครับ อ่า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  อ่ามา อืมได้เก้าสิบแล้วทุกคนมามา scatter ต้องมาอย่างนี้ มาไหมมาเอาเอา ครับเรียบร้อย scatter มา ฟรีสปิน แปดครั้งนะฮะไป นี่ใช้ได้ ไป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  เท่าไหร่เท่าไหร่ครับครั้งแรกเข้าไปแล้วพวกที่สวยสวยสวยร้อยยี่สิบสี่เอา ยังทุกคนตอนนี้ยังยังไม่ได้กำไรนะเกือบแล้วเกือบแล้ว ดูซิดูซิเชี่ยตื่นเต้นว่ะ เท่าไหร่ครับวันนี้ ขอขอเน้นๆจริงๆได้สามพันก็พอใจแล้ว ฮะถึงไหมเนี่ย <laughs> ถึงถึงถึงเอาเอา ได้ก็ต่อไม่ได้ก็พักนะทุกคนไม่รักก็พออะไรวะเนี่ยไปครับ <laughs> ดูซิดูซิเหลืออีกห้าครั้งครับอ่าบวกอีกหนึ่ง น้องเออน้องภูเขาไฟฮะ ไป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  มาไหมมาไหมคิวมาวายขั้นอ่ะแปดสิบอ่ะได้อยู่ได้อยู่ อ่ะเหลืออีกสี่ครั้งครับ ไปไปไปคิวมาตกใจตกใจตกใจภูเขาไฟมาฮะได้ไปอีกได้ไปอีก มาไหมมาไหมรอบนี้ มา ร้อยสี่ห้าครับสวยสวยเอมาเอ้าสามร้อยเอ้า มามามาจะพันแล้วนะ เชียร์กับไรห้าร้อยแล้วทุกคนโอ้ได้ภูเขาไฟอีกสองฮะตอนนี้ ไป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  ฮะ ทุนสามร้อยกับจาวิทยังไงก็ไม่พลาดนะทุกคน ไปครับโอ้โหเน้นๆหนึ่งพันเอ้าสองพันแล้วทุกคนมามาโอ้โห ถ้าสิบอยู่ข้างหน้านะแก ถ้าสิบอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้นะโอ้โห บอกเลยว่าอย่างเด็ดเมื่อกี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังเหลืออีกห้าครั้งนะฮะตอนนี้กำไรมาที่พันเจ็ดแล้วครับทุกคนเอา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 สามพันก็พอใจแล้วตอนนี้ <laughs> ไปครับ ไปอุ้ยโหยสวย สามร้อยคูณคูณอะไรเมื่อกี้คูณอะไรวะคูณเก้าเหรออ๋อสามสิบคูณโอเคโอเคโอเคอ่าอ่าอ่า ภูเขาไฟมาอีกห้า ไปไปยังได้อยู่ครับทุกคนต่อเนื่องต่อเนื่องนะ ต่อเนื่องเชี่ยไปสุดที่เท่าไหร่วะเนี่ย คิดดูนะครับจากสามร้อยนะทุกคนตอนนี้มาพันฝ่าแล้วนะสองพันฝ่าไปครับไปครับ ไปครับไปครับหืมถ้าเขียวอยู่หน้านะเมื่อกี้หืม เจมายี่สิบโหมันจะเยอะ <laughs> ไปครับไปครับครั้งสุดท้ายขอเน้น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  <laughs> สิบมาเอ้าสองพันครับทุกคน สี่พันเน้นเน้นอุ้ยสี่สิบแปดเอ้ามาอีกมาอีกไวมาอุ้ยพันแปดเอ้าหกพันแล้วครับคิวมาโอ้โหโคตรสวยสามพันเก้าเอ้า บ้าเอาดีหนึ่งหมื่นแล้วทุกคนเกินเกิน เชี่ย สุดจัดวันนี้สุดจริง เชี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเท่าไหร่ครับเนี่ย ดูข้างล่างดูข้างล่างหนึ่งหมื่นหนึ่งอะ โคตรโคตรสวยครับทุกคน วันนี้คือโคตรสวยเลย มามา พอใจ พอใจแล้ววันนี้ จากสามร้อยเราปั้นมา เชี่ยกำไรเท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะบวกลบบวกลบก่อน บวกลบก่อน เอาเหลืออีกหนึ่งที เอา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  เหลือหนึ่งทีเหลือหนึ่งที คิวมาเจ็ดสิบสองโห เอานกนกกระจอกเทศเก้าร้อยเอาเทียหมื่นสองโอเค วู้วันนี้สวยจัด นะฮะ วันนี้เราทุนสามร้อยนะฮะ ได้กำไรไปที่ ราวๆหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยครับ ทุกคน เชื่อวันนี้สุดจัด นะฮะ ก็โอเคครับ วันนี้ผมน่าจะเท่านี้เลยแล้วกัน แล้วก็คงไปถอนแล้ว